ครับสำหรับคนที่ อยากแต่งค่าวนะครับ แต่กับหมูอย่าแต่งอย่างใดนะครับ แต่งยาวๆไปก็โอ้บ่ไหวนะ มัน หมูจะใหญ่ใดนะครับเอา เริ่มเลยนะครับเริ่มเอาบาทเดียวก่อนนะครับก็คือบาทข้าวก้อมเนี่ยนะครับข้าวก้อมบาทเดียวนะบาทเดียวนะ ก็คงได้ยินมานะครับข้าวก้อม ข้าวบาทเดียวเนี่ยนะอ่า อย่างเช่นไอ้แบบโบราณบ้านนะครับ สาวรับเจ้า กินข้าวห่อตอง เบาเตียวกอง กินจิ้นไก่ต้ม กินจิ้นไก่น้อยอย่างนี้นะครับอ่ามันก็ไอ้แย่ข้าวบาทเดียวนะครับข้าวบาทเดียวก็ หมายว่ามันเนื้อเรื่องเปิ้นจะสำเร็จ ใจความอยู่ในบาทเดียวด้วยนะครับเต้ย ก็มีอยู่หลายทำลายบทอยู่นะครับ ที่เป็นตัวอย่างได้นะฮะผมยกตัวอย่างมาให้ก่อยแล้วนะครับว่า ก็คือลักษณะบาทข้าวก้อมก็คือบาทเดียวนะฮะ แต่บางครั้งนะครับในสมัยโบราณเปิ้น สี่บาทพวกก็ยังฮ้องว่าเป็นข้าวก้อมอยู่นะครับฮะ ก็แล้วแต่ว่า อืมแล้วแต่ว่าเปิ้นจะฮ้องนะครับอ่า แต่ในสมัยประเดี๋ยวนี้มัน แบ่งว่าเป็นข้าวยาวข้าวกลางข้าวก้อมอย่างนี้นะครับมันก็ ก็ ก็ ฮ้องกันไปนะครับฮะก็บ่เป็นอย่างนะครับ เรามาดูเลยนะครับว่าอ่ามันจะฉันทลักษณ์ก็เป็นอย่างเอี้ยนะครับอย่างเอี้ยนะครับบาทเดียวเนี่ยสาวรับเจ้านะครับเสียงตรีนะฮะเสียงตรี กินข้าวห่อตองนะฮะตองเสียง จัตวานะครับ เบาเตียวกองอันนี้จะเป็นสามก็ได้นะสามตัวก็ได้นะเบาเตียวกอง กองเสียงสามัญนะ กินจิ้นไก่น้อย กินจิ้นไก่ต้มน้อยหรือต้มเนี่ยเป็นเสียงโทพิเศษนะครับ อ่าไม่ใช่ไม้โทนะครับอ่า ไม้โทนะมันมีอยู่สามเสียงนะครับไม้โทนะ ไม้โทเสียงตีก็มีนะครับไม้โทเสียง โทปกติก็มีนะครับแต่ฉันทลักษณ์อันนี้นะครับจะต้องเป็นโทพิเศษนะครับเท่านั้นนะครับ อ่า ต้องไปดู ระดับเสียงนะฮะผมจะแนบเพื่อไปดูนะครับเราไปดูนะครับ เรามาเริ่มแต่งกันเลยนะครับอืม เริ่มแต่งเลยนะครับอ่า การแต่งค่าวจ๊อยนะครับ การแต่งค่าวจ๊อย เขียนเป็นภาษาล้านนาก่อนนะครับ การนะครับการเขาจะ ใช้ได้สองตัวนะครับเอาตัวละ เอาตัวละเขียนนี่ก็อนุโลมเมื่อเขียนได้นะครับแต่ ก็บ่ถูกต้องตาม หลักการนักตัวใดนะครับแต่อนุโลมเขียนกันได้นะการแบบนี้นะก็ ตัวกะตัว ไม้กา สะกดได้รอเรือตัวละรอเรือเนี่ยนะครับ ก็อนุโลมมาเขียนได้นะครับแต่ถ้าให้มันถูกแต่ตามโบราณเพิ่นเอาตัวตัวหน้านะครับ นี่นะครับการนะครับการแต่งครับ การแต่งค่าวจ๊อยนะครับ ค่าวนี่เขียนได้สองแบบนะครับ เอาตัวข้าเขียนนะครับ แบบนี้ก็ข้าวนะครับ เอาตัวกะนะครับ กะ ตัวละละหง อย่างนี้นะครับอย่างนี้ก็ข้าวอ่านเต้ากันนะครับ แบบแบบนี้ก็ข้าวนะครับอ่านก็ข้าวนะครับแบบนี้ก็อ่านข้าวไม่ใช่ข้าวนะครับอ่านเต้ากันนะครับอ่านเต้ากันนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ตัวใดก็ได้นะครับอ่าบ่มีปัญหานะครับอ่ากรรมนี้นะครับ การแต่งค่าวจ๊อยนะครับจ้อยนะ ตัวจ้อยนี่ต้องใช้ตัวจ้านะครับอันนี้ตัวจ้านะครับอ่าเสียงตรีนะครับต้องใช้ตัวจ้านะครับอ่า อ่าเนี่ยได้แล้วครับอ่าวรรคแรกนะครับเสียงตรีนะครับอ่าตรงนี้ตรีนะครับเสียง การแต่งค่าวจ๊อยตัวนี้ ฉันทลักษณ์ วรรคนี้จะมีสามตัวหรือสี่ตัวก็ได้นะครับอ่าแล้วแต่แล้วแต่นะครับ การแต่งค่าวจ๊อยอันนี้เขียนเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สองนะครับ อ่า อ่ามาจากตัวนี้นะครับตัวตัวนะนะนะครับการ แต่ง อ่าอันนี้เขียนไปเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สองนะครับ อ่านว่านะครับ การแต่งค่าวจ๊อยนะครับอันนี้ก็อ่านว่าการแต่งค่าวจ๊อยนะครับ แต่ถ้าคนหมูเรื่องก็อ่านว่าการแต่งข้าวช้อยนะครับ บิดเบี้ยวไปแล้วนะครับมาได้นะครับเพราะนั้น เพิ่นถึงมี แบบที่สามมาฮื้อนะครับ ก็คือ การเขียนแบบตามสำเนียงกำอู้นะครับ ตามสำเนียงกำอู้นะครับอ้าวการการ อ่านว่าการนะบนเนี่ยการนะครับ อย่างนี้มันก็การนะครับอ่าการ การเนี่ยได้ครับใส่ไม้จัตวาเข้าไปครับการอ่านี่การแล้วครับ อ่าการแล้วครับ ภาษากำมูจะจะอย่างนี้ก็ได้นะครับอ่าแล้วแต่อ่า แล้วแต่บ่มีปัญหานะครับการ แต่งนะครับแต่ง แต่งนี่มาเปลี่ยนแล้วครับมาเปลี่ยนนะฮะ แต่งนี่เต่ากันละ ตำบลนี่อ่านว่าได้ข้าวจ้อยนะครับเปิ้นอ่านว่าข้าวจ้อยนะครับมาเฮามาเฮามาสนใจว่าเปิ้นจะเขียนได้ละไอ้ปริวรรตแบบสองเนี่ย ได้ยินว่าข้าวจ้อยนะครับอ่าอ่าได้ยินได้ยินทางบนอ่ะอ่าตามสำเนียงตำบลละเปิ้นว่าข้าวจ้อยนะครับข้าวจ้อยก็เขียนไปเลยข้าวจ้อยอ่ะสะกดให้ได้ข้าวจ้อยนะครับ ข้าวอ่าเนี่ยเห็นไหมข้าวจ้อย อ่า เอาตัวจอนะครับจอจานมาสะกดนะครับ จ้อยนะครับอ่า จอยนะครับ จอยจอยจ้อยจ้อยนะครับไม่ตีนะครับ จอยจอยจ้อยจ้อยจ่อยนะครับอ่า เอาตัวจะเอาตัวจอนะครับไม่ใช่ตัวจะนะครับอ่าตัวจะคือตัวเพนะอันนี้อันนี้ทดแทนตัวจะนะครับอันนี้เอาภาษาไทย ตัวจอ จอจานเนี่ยเป็นอักษรกลางนะครับในภาษาไทยนะครับกจดตดตปปอนะครับผันได้กู้เสียงนะครับจอยจ่อยจ้อยจ้อยจ่อยนะครับอ่า อ่าแต่งแถมบนนะครับอ่าบนนี่เปิ้นฮือ สัมผัส อืมระหว่างระหว่างวรรคนะครับ อ่าตรงนี้สัมผัสก็ได้บ่สัมผัสก็ได้นะครับสัมผัสด้วยอ่า ด้วยสระก็คือ จอยเนี่ยแหละครับจอยเนี่ยนะครับมันก็สระอ้อยอยู่แถวเนี้ยแหละครับตัวสองตัวเนี่ยนะจะเอาอันไหนก็ได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า มันมีแถมสัมผัสหนึ่งก็บ่จำเป็นจะต้องแบบ แบบเอ่อ สระนี่ก็ได้นะครับ สัมผัสโดย เขาเรียกว่าเนื้อเรื่องนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอทีหลังนะครับเอาเอาเอาสัมผัสแบบสระก่อนนะครับอ่อ อ่อนอ้อยวิถี อ่อน อ่าอ่อนอ้อย วิถี อ่า เห็นไหมฮะ อ่อนอ้อยวิถีนะครับ จ้อยนะครับเนี่ยมาสัมผัสตรงนี้อ้อยนะครับอ้อยตรงนี้นะครับอ่าตัวสองเพนะครับ จะเอาตัวไหนก็ได้นะตัวหนึ่งตัวสองนี่ก็ได้นะ แต่ถ้าจะเอามาเอาสัมผัสแบบอี้หรอกครับ ไม่จำเป็นสัมผัสอย่างอี้ก็ได้นะเอาเอาสัมผัสแบบ อ่าเนื้อเรื่องนะครับ ก็คือสมมติว่านะครับการแต่งค่าวจ๊อย บ่ต้อง เก่งไผอย่างนี้ก็ได้นะครับบ่ต้องบ่ต้องเก่งกัวอย่างนี้ก็ได้นะครับมันลงจัตวามกัน บ่ต้องบ่ต้องนี่เป็นคำขยายกลุ่มนี้นะครับ ก็ก็ได้นะครับบ่มีปัญหานะครับอืมสัมผัสก็ได้บ่สัมผัสก็ได้นะถ้าสัมผัสก็ดีนะครับได้ก็ดีนะครับ อ่อนอ้อยวิถีนะครับอ่าเฮาก็มา เขียนนะครับเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สองนะครับ อ่อน อ้อย วิถีอ่าอันนี้ อ่าอันนี้มาอันนี้ก็อ่านอ่านนะครับอ่านนะอ่อนอ้อยวิถีนะฮะ ใน ภาษาปริวรรตแบบที่สองนี่นะครับคือตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ อ่อนอ้อย วิถีอ่อนอ้อยนะครับอ่อนอ้อย อ่อนอ้อยวิถีนะครับ อ่าเห็นไหมอ่อนอ่อนอ้อยวิถีนะครับ แต่บนเปิ้นอ่านว่าอ่อนอ้อยนะครับอ่อนอ้อยวิถีนะครับอ่าอันนี้ถ้าสมมติว่าคนโมโหก็อ่อนอ้อยวิถีนะ มันสำเนียงล้านนาอันนี้เป็นเสียงโทพิเศษนะครับต้องอ่อนอ้อยวิถีนะครับอ่า เพราะนั้นก็กำเขียนแล้วจะมีปัญหาแล้วนะครับอ่าเริ่ม อ่อน อ้อย อ่อนอ้อย เนี่ยได้มันเป็นอ้อยแล้วครับ ในภาษาไทยเนี่ยเปิ้นบ่มี วรรณยุกต์โทพิเศษมาฮื้อนะครับเปิ้นมีเอกโทตีจัตวานะครับ เพราะนั้นผมก็เอาจุดประดับไว้นะครับเพื่อรู้ไว้ว่าอ๋ออันนี้ต้องออกเสียงโทพิเศษนะครับ อ่อนอ้อย วิถีนะครับ อ่อนอ้อยวิถีได้แล้วครับ อันนี้ต้องออกโทพิเศษนะครับการแต่งค่าวจ๊อยอ่อนอ้อยวิถี อ่อนอ้อยวิถีนะครับ บาทเดียว บาทเดียวพอดี บาทนะครับอืมบาทห้อยใจยี่ก็ได้นะครับ ไม่ก่าน้อยนะครับไม่ก่าน้อยหรือนะครับ หรือจะใจไม่ก่าวงก็ได้อ่าก็ตามใจได้สองแบบนะครับ บาทเดียวนะครับ บาทเดียว อ่าจะเอาปอหรือพอล่ะครับ อย่างอีปอ อ่าอย่างอีพออ่า อย่างเดียวปอดีอ่าอย่างเดียวพอดี อ่า จะเอาสำเนียงอันไหนอ่ะเอาพออ่า ถ้าเอาพอก็เอาตัวนี้นะครับตัวพระนะครับ อย่างเดียวพอดีนะครับพอดี อ่าอย่างเดียวพอดี ถ้าเอาตัวตะเกียก็คือปอนะครับปอดีนะครับอ่า อ่า กำ ท้ายวรรคที่สอง นะคือถีนะครับ จะต้องมาสัมผัสอ่าตัวนี้ต้องต้องสัมผัสนะครับต้องสัมผัสถึงจะเพาะนะครับ หรือบ้านก็ต้องเป็นเป็นชนะลักษณ์ไอไอแบบเรือโยงไปนะครับ วิถีนะครับมาสัมผัสกับพอดีนะครับดีนะ ดีเป็นเสียงสามัญนะครับมาอันนี้ถีเป็นเสียงจัตวานะครับ บาทเดียว อ่าพอเอาต้องเอาตัวพอสำเภายืมนะครับ ยืมตัวพอสำเภาเนี่ยครับมาแทนมาเป็นตัวพระเนี่ยนะครับ บาทเดียวพอดีนะครับบาทเดียวพอดี อ่าเอามาเขียนเป็น เขียนเป็นภาษาปริวรรตแบบกำอู้นะครับเฮาบ่พอแล้วบ่พอทั้งนี้ละอ่า ได้ยินเสียงว่าบาทเดียวพอดีเฮาก็สะกดไปตามนั้นนะครับบาท อ่าบาทเดียวอ่ามันก็เหมือนกันนะฮะ พอนะครับอ่าพอนะครับพอดีอ่า อ่า พอพอดีนะครับ พอดีอ่า อันนี้เป็นเสียงกะโมแล้วครับกะโมห้อยใจตัวนี้ก็ได้ฮะ อ่าคือมันเหมือนอันนี้ บาทเดียวพอดีนะฮะพอดี ห้อยใจตัวนี้อันนี้เป็นเสียงกะโมแล้วมีปัญหาแล้วฮะ ก็คือข้าวก้อม นะอันนี้อันนี้บะสัมผัสก็ได้บะสัมผัสก็ได้นะตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้นะครับอ่า คือมันเป็นจุดปะนี่แหละนะครับอ่าคือสัมผัสก็ได้บะสัมผัสก็ได้นะ ก็คือข้าวก้อมนะครับ ก็คือนะครับอ่าตกคะคือก็คือ ข้าวก้อม นะครับอ่า อ่ากำนี้เขียนอย่างนี้นะครับข้าวนะครับ ข้าวก้อม อืมนะก็คือค่าวก้อมนะครับ เขียนเป็นเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สองนะครับเอาตามตัวไปเลยนะครับอ่า อ่าข้อข้อกับก้อนะมันเป็นตัวกะนะครับคือนะครับ คือเอาตัวคอคนมามาแทนนะครับอ่า คือนะครับอ่าอันบนป่นหมี ป่นหมีแต่กันลูกมันคือมันอ่านได้เอาใส่อ่าฮือป่น ฮือป่นอย่างอี้ฮะเพิ่มเพิ่มเพิ่มป่นหน่อยนะครับ ข้าวนะครับข้าวก็เอาตัวคอคนมานะครับเขียนมานะครับอันนี้ปริวรรตแบบที่สองนะครับ เขียนไปตามนั้นนะครับมามันข้าวนะครับมันแบบอันหน้านี่มันเป็นตัวกะนะครับตัวกะละโฮงนะครับอ่า แต่อ่านเท่ากันนะครับอ่านเท่ากันนะข้าว ก็คือข้าวก้อม ก้อม เสียงโทพิเศษอ่ะใช้ตัวตัวกะนะครับก้อม อันนี้อ่านได้นะครับอ่านได้นะครับ ก็คือ ข้าวก้อม นะก้อมเสียงโทพิเศษนะครับ ตัวนี้คือตัวกะนะครับไม่เยาะหรือไม่เอกเนี่ยนะครับ ก็เขียนว่าก็นะครับอันนี้ก็อ่านว่าก็แต่อ่านจริงๆแล้วอ่านว่าก่อนะครับอ่าก่อ ทีนี้เอามาเสียง ก็คือค่าวก้อมนะเฮาเฮาเฮาหมดพอแล้วทั้งบนมันเป็นได้นะครับเขาจะเขียนในได้ก็ได้ทั้งรูปนี่นะจะเอาก้ออย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็ก้อนะครับ อันนี้ก็ก้ออันนี้ก็ก้อนะครับมา เท่ากันนะฮะเลือกเอาตัวไหนก็ได้นะครับก็ เอาตัวนี้นะครับ ก็คือนะครับ คือในภาษา ไทยแล้วพ้นเลิกเลิกใจไอ้คอคนแล้วนะครับคือนะครับ อ่าเขาก็มาเปลี่ยนตัวนี้คือคือกำอู้อันนี้ทั้งรูปนี้ต้องคิดว่าเป็นภาษาไทยนะครับ อ่า ยกเว้นไอ้ตัววรรณยุกต์โทพิเศษนี่มันเป็นตัวยกเว้นนะครับแล้วก็ตัวประเภทยอยักษ์นะครับ มันเดี๋ยวเดี๋ยวจะอู้ฟังวันหลังนะครับตอนนี้มันมียอยักษ์นะครับ ข้าวนะครับก็เอาคอใส่นะครับ ข้าวนะฮะข้าวก้อมนะครับ อ่าอันนี้มันแค่ก้อม ก้อมมันก็โทปกตินะครับ ผมได้เอาจุดประดับไว้นะครับให้มันออกเสียงโทพิเศษนะครับคือข้าวก้อมนะครับ ก็คือข้าวก้อมอ่าเนี่ยนะครับอ่าอ่านได้ ทั้งสามแบบนี้นะครับอันนี้คือภาษาล้านนาเก้าเงาอันนี้คือภาษาปริวรรตแบบที่สองนะครับ อันนี้คือภาษาไทยนะครับเอาภาษาไทยมาเขียนตามกำอู้ตังบนพุ่นนะครับ เพราะนั้นก็คนทั่วไปก็จะต้องอ่านทั้งลุ่มนี่นะครับอ่านทั้งลุ่มนี่ การแต่งค่าวจ๊อย อ่อนอ้อยวิถี บาทเดียวพอดี ก็คือค่าวก้อม ก็คือค่าวก้อม เป็นจะนี่แหละครับ